จะจัดตั้งทีมงานยุทธศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาการค้าที่ประกอบไปด้วยบุคคลที่มีความรู้ความสามารถในทุกมิติ โดยที่เจรจาต่อรองอยู่บนพื้นฐานผลประโยชน์ของประเทศและประชาชนทั้งหมด ไม่ใช่ของกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง อันที่สองทีมเจรจานี้จะต้องยึดโยงกับประชาชนและทำให้เกิดการมีส่วนร่วมจากประชาชนนะครับ ประเด็นที่สามเรามียุทธศาสตร์ขึ้นเหนือลงใต้ ขึ้นเหนือก็คือผนวกรวมบูรณาการกับประเทศเอเชียตะวันออก ยกระดับเทคโนโลยี แทนที่ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่ซื้อใช้เทคโนโลยีอย่างเดียว แต่พัฒนานวัตกรรม พัฒนาเทคโนโลยีของตัวเอง เพื่อสร้างตลาดใหม่ๆ มุ่งไปสู่ตลาดแอฟริกา ตลาดละตินอเมริกา มันก็จะชดเชยตลาดสหรัฐอเมริกาไปได้นะครับ เรื่องที่สำคัญที่สุดในสงครามการค้าก็คือการสวมสิทธิ์ เราจะต้องแก้ปัญหาเรื่องการสวมสิทธิ์อย่างจริงจัง เพื่อไม่ให้ประเทศที่สามเนี่ยมาใช้ประโยชน์จากโควต้าการส่งออกของไทย และทำให้อุตสาหกรรมไทยธุรกิจไทยได้ประโยชน์จากโควต้าที่เรามีอยู่อย่างเต็มที่
ทุกท่านครับ สมรภูมิทางการค้าสงครามการค้ายังประทุอย่างไม่หยุดยั้งนะครับประเทศไทยเราจะต้องไม่ตกขบวนและไม่เสียเปรียบในสงครามการค้าโลกครับ ลำดับแรกเลยพรรคประชาธิปัตย์จะต้องเร่งปิดเจรจา tariff หรือว่าภาษีตอบแทนของภาษาสหรัฐอเมริกาให้เร็วที่สุดครับ ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงตอนนี้ถ้าเราไม่เร่งปิดภาษีตรงนี้เราก็จะมีแต่เสียเปรียบครับภาษีตรงนี้ไม่ใช่แค่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สหรัฐอเมริกา ให้กับเรานะครับมันรวมถึงภาษีในเรื่องของการยกเว้นสินค้าหลายอย่างนะครับที่ประเทศไทยส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกาเราจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกันอย่างเร็วที่สุดเรามีแนวทางการจัดตั้งคณะทูตเศรษฐกิจเชิงรุกนะครับให้มีการเจรจาอย่างโปร่งใสและมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนนะครับภาคประชาสังคมเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าประเทศไทยเราเอาอะไรไปเจรจากับสหรัฐอเมริกานะครับข้อที่สองครับการเปิดตลาดใหม่ๆนะครับลดการพึ่งพาสหรัฐอเมริกาและห่วงโซ่อุปทานของจีนประเทศมหาอำนาจซึ่งทั้งสองประเทศตอนนี้กำลังทำสงครามกันอย่างดุเดือดนะครับไทยเราต้องเปิดตลาดใหม่ๆหาคู่ค้าใหม่ๆเช่นสหภาพยุโรปก็ดีสหราชอาณาจักรก็ดี Middle East ก็ดีนะครับสิ่งเหล่านี้จะทำให้ธุรกิจไทยเรา เอส เอ็ม อี ไทยเรามีความสามารถในการแข่งขันและไม่ต้องพึ่งพิงการส่งออกมากจนเกินไปแต่ไปสู่ประเทศมหาอำนาจสุดท้ายครับผมจะพูดเสมอว่าทุกการเจรจามีผู้ได้และมีผู้เสียและหัวใจสำ